สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับนิยายรักจากสำนักพิมพ์เลอรตีบุ๊คกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาอ่านนิยายเรื่องบุษกรซ่อนรักให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 4 ค่ะ แต่ก่อนไปฟังนิยายเหมือนเดิมค่ะ ขอฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าใครยังไม่กดติดตามช่อง DaisyAnnieClub ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บุษกรซ่อนรัก ตอนที่ 4 ภายในร้านอาหารกึ่งผับของอำนาจ เวลาบ่ายเช่นนี้ บรรยากาศเงียบเหงา ไม่คึกคักเหมือนตอนค่ำ พนักงานทำความสะอาดกำลังขมักเขม้นกับการเช็ดถูทำความสะอาดโต๊ะและเก้าอี้ กลิ่นอับและกลิ่นควันบุหรี่โชยเข้าจมูกของผู้มาเยือนจนต้องกลั้นหายใจเพราะทนความสะอิดสะเอียนไม่ไหว คลับแห่งนี้เหมือนลังหนูชัดๆ สิงขอนสบถอยู่ในใจขณะเดินนำลูกน้องอีกสองคนเข้ามาด้านใน ไอ้น้อง เขาร้องทักพนักงานที่ก้มหน้าก้มตาทำความสะอาด ช่วยไปบอกเจ้านายแกหน่อย ฉันมาพูดธุระด้วย พนักงานผู้ชายคนที่อยู่ใกล้สุดเงยหน้าขึ้น สายตามองไปที่ชายฉกรรจ์ทั้งสามอย่างไม่ไว้ใจ คุณนัดไว้หรือเปล่าครับ ไม่ได้นัด นายรีบไปบอกให้เขาออกมาพบฉันดีกว่า อย่าถามให้มากเรื่องนักเลย แต่ รีบไปเถอะนาฉันมีธุระกับนายอำนาจ ไม่ใช่นาย สิงขอนแกล้งเอามือแตะที่ด้านในเสื้อสูทสีดำที่สวมใส่ พนักงานชายเห็นสีหน้าและท่าทีของผู้มาเยือนแล้ว ไม่กล้าอ้อยอิ่ง เพราะกลัวจะโดนลูกปืนที่เหน็บอยู่ด้านในตัวเสื้อ ครับ ผมจะเข้าไปบอกให้เดี๋ยวนี้ คล้อยหลังพนักงานทำความสะอาด สิงขอนพูดเตือนลูกน้องที่ติดตามเขามา พวกนายเตรียมตัวไว้ด้วยนะ อำนาจมันขึ้นชื่อเรื่องลอบกัดเสียด้วย แล้วจำไว้ด้วยว่า ห้ามไปพูดเรื่องที่มาในวันนี้กับใคร คุณเมฆไม่อยากให้คนรู้เรื่องนี้เยอะ เราจะปิดปากเงียบเลยครับ ผู้ติดตามรับคำ ไม่ถึง5 นาที เสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ประตูที่พนักงานชายเดินผ่านเข้าไปแจ้งข่าว ชายหนุ่มทั้งสามคนขยับยืนในท่าระวังตัว สายตาทั้งสามคู่มองตรงไปที่ประตูบานนั้นอย่างเตรียมพร้อม สวัสดี ยินดีต้อนรับท่านสุภาพบุรุษ มาจากไหนกันละเนี่ย คลับของเรายังไม่ถึงเวลาเปิดให้บริการเลยนะ เสียงแหบห้าวร้องทัก ทันทีที่ก้าวเข้ามาเผชิญหน้ากับผู้มาเยือน เรามาใช้หนี้แทนนายบุรินทร์ สิงขรพูดเสียงเรียบ บุรินทร์ ชายร่างหนาทวนคำพูด อย่าบอกนะ พวกนายเป็นคนของนายนพที นายเข้าใจไม่ผิด ตาเฒ่านั่นเป็นหนี้นายเท่าไหร่ ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก แค่200,000 แต่ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ไม่อยากได้เงิน อยากได้ลูกสาวของเจ้านั่นมานอนกอดมากกว่า อำนาจบอกปัด ฉันแนะนำให้นายเลือกเงินดีกว่า เพราะถ้านายเลือกคุณบุษกร นายอาจจะไม่ได้อะไรสักอย่าง สิงขรขู่ เหล่าชายฉกรรจ์ที่ยืนเบื้องหลังนายอำนาจ ดาหน้ากันขึ้นมายืนเรียงแถว ด้วยท่าทางกระเหี้ยนกระหือรือ อำนาจแสยะยิ้ม พร้อมกับยกมือข้างหนึ่งขึ้นห้ามลูกน้องของตัวเอง สิงขรมองกลุ่มชายฉกรรจ์พร้อมกับประเมินท่าที พวกมันมีมากกว่าเขา5 คน ถ้าต้องสู้กัน ถึงแม้ฝ่ายเขาจะมากันแค่3 คน แต่อาวุธครบมือ น่าจะพอสูสีเอาตัวรอดได้ ฉันขอแนะนำให้นายเปลี่ยนความคิดเสียใหม่นะ ฉันว่านายนั่นแหละที่ต้องกลับไปบอกนายนพที อย่าทำตัวเป็นหมาหวงก้าง บุษกรบอกกับคนของฉัน หล่อนเลิกกับเจ้านายของพวกแกนานแล้ว และฉันจะไม่ยอมยกหนี้ให้ จนกว่าแม่สาวสวยนั่นจะมาใช้หนี้ด้วยตัวเอง อำนาจพูดจบ หัวเราะเสียงดังเพื่อข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม คุณบุษกรคือภรรยาของคุณนพที แกกำลังทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ฉันขอเตือนอีกครั้ง แกควรจะรับเงิน แล้วปล่อยตัวนายบุรินทร์ซะ สิงขรพูดเตือนเสียงเนิบเนิบ ปล่อยให้โง่นะสิ ฉันเป็นเจ้าหนี้ ตาแก่นั่นมันมาเล่นเกมในนี้ แล้วไม่มีเงินจ่ายคืนให้ ลูกสาวของมันก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้แทน ฉันถึงจะปล่อยมันไป แกเป็นคนอื่น อย่าแส่เข้ามายุ่งดีกว่า แต่ฉันรู้มาว่าที่แกยอมปล่อยให้นายบุรินทร์แลกชิป เพราะเขาอ้างชื่อของคุณนพทีไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พวกฉันก็ต้องเกี่ยว คุณนพทีสั่งให้ฉันมาเคลียร์เรื่องนี้กับแก เลือกเอาแล้วกัน ระหว่างเงิน200,000กับเงินทั้งหมดที่แกลงทุนสร้างคลับเล็กๆนี้ขึ้นมา แกควรจะเลือกอย่างไหน คุณนพทีกว้างขวางแค่ไหนในพัทยา ถ้าแกคิดจะเล่นเกมกับเขา มันจะคุ้มหรือเปล่า คิดเอาเองก็แล้วกัน สิงขรพูดขู่อย่างคนที่รู้ว่าเป็นต่อ 10 นาทีต่อมา บุรินทร์เดินตามกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้ง3คนออกมาจากคลับ สภาพของชายสูงวัยเวลานี้ ซูบซีด ผอมโซ หน้าตาอิดโรย เนื้อตัวสกปรก เพราะถูกกักขังตัวมาหลายวัน พวกคุณมาช่วยผมทำไม หรือว่าน้องบัวขอร้องให้มาช่วย ชายชราถามเมื่อขึ้นมานั่งบนรถโฟร์วีลคันโตของกลุ่มคนที่ช่วยไถ่ตัวเขาออกมา นายนั่งเงียบๆแล้วก็หุบปากซะ นายไม่สมควรถามอะไรทั้งนั้น แล้วคุณเป็นใครล่ะ ทำไมถึงมาช่วยผม บุรินทร์ยังคงตั้งคำถาม สิงขรถอนหายใจยืดยาว หันมามองชายชราอย่างเอือมระอา ถ้านายไม่ใช่พ่อของคุณบุษกร รับรองว่าฉันซัดปากนายเข้าให้แล้ว คุณรู้จักลูกสาวของผมด้วยหรือ แล้วทำไมผมไม่เคยเห็นคุณ นายอาจจะเคยเห็น แต่นายจำไม่ได้ หรือไม่สนใจมากกว่า แต่ต่อไปนายจะคุ้นหน้าฉันดีเชียวละ สิงขรยิ้มอย่างยียวน แล้วคุณจะพาผมไปไหน ทางนี้ไม่ใช่ทางกลับบ้าน เฮ้อ ใครว่าจะพานายกลับบ้านล่ะ พวกเราจะพานายไปขึ้นเขียงต่างหาก บุรินทร์สะอึก ยิ่งถามยิ่งงง คำตอบที่ได้รับก็ทำให้เสียวสันหลังวาบยังไงชอบกล คนพวกนี้เป็นใครกันแน่ หรือว่าคนที่มาช่วยอาจเป็นคนของอดีตลูกเขย นายนพธีภูดิตอนันต์ ผู้ชายร้ายกาจจอมหลอกลวงคนนั้น พวกคุณเป็นลูกสมุนของนายนพธีใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆ ไม่อย่างนั้นนายอำนาจคงไม่ปล่อยผมออกมา เขาสั่งให้คุณมาช่วยผมใช่ไหม สิงขรยกมือขึ้นตบไหล่ของบุรินทร์ไม่แรงนัก ฉลาดดีนี่ รู้อย่างนี้แล้วก็ทำตัวดีๆหน่อย คุณนพธีอยากให้นายปรับปรุงตัวเสียใหม่ สั่งให้พวกเราพานายไปอยู่ที่สวนทุเรียนที่ระยองสักพัก ถ้าทำตัวดีก็จะได้พบกับลูกสาว บุรินทร์สะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินคำบอกเล่าของบุรุษที่ช่วยตนออกมา ไม่อยากเชื่อนพธีจะสั่งให้ทำแบบนี้ หมายความว่านายนพธีมาเอาตัวลูกสาวผมไปแล้วหรือ เขาร้องถามเสียงหลง สิงขรมองหน้าชายชราแล้วยิ้มที่มุมปากก่อนจะพูดประชด ก็ต้องอย่างนั้นสิ นายมีความผิดเรื่องนี้ด้วย อย่าลืมสิ นายเป็นคนพาคุณบุษกรหนีออกจากเกาะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายทำเรื่องนี้เพียงลำพัง บุรินทร์เม้มปากแน่น มองหน้าคนพูดด้วยความขุ่นเคือง ลืมไปหมดแล้วว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ถ้าน้องบัวแต่งงานกับนายนพธีคงช้ำใจตายเข้าสักวัน ผมเตือนลูกแล้วแต่ก็ไม่เชื่อ สุดท้ายต้องให้ไปได้ยินได้เห็นกับตาตัวเอง บุรินทร์พูดพร้อมกับชักสีหน้าไม่พอใจ เขามีเมียเก็บซุกซ่อนไว้ในบ้าน ลูกสาวผมก็แค่ของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นหนึ่งของนายนั่นเท่านั้น นายนี่มันจริงๆเลย สิงขอนส่ายศีรษะอย่างไม่รู้ว่าจะออกความคิดเห็นอย่างไรดี นายไม่คิดบ้างหรือว่าลูกสาวของนายอาจจะเป็นรักแท้ของคุณนพธี พูดตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ นายทำผิดที่เอาชื่อของคุณนพธีไปแอบอ้าง ท่านสั่งให้กักตัวนายไว้ที่สวน ซึ่งนับว่าดีกว่ารับโทษอย่างอื่นแล้ว นายควรจะปรับปรุงตัวเสียใหม่ เลิกคิดว่าตัวเองไร้ค่า แล้วไปหมกมุ่นกับการพนัน เมื่อไปอยู่ที่โน่น ถ้าทำตัวดีจนเป็นที่น่าพอใจ คุณนพธีคงจะอนุญาตให้กลับมาพบลูกสาวได้ แล้วน้องบัวลูกสาวผมล่ะ คุณบุษกรก็ต้องอยู่กับคุณนพธีสิ แต่ลูกสาวผมไม่เกี่ยวกับความผิดนี้ จะลากเธอเข้ามาเกี่ยวด้วยทำไม ผู้สูงวัยแม้จะยอมรับโทษทัน แต่การที่รู้ว่าบุตรสาวต้องไปอยู่กับนพธีอีก ทำให้อดเป็นห่วงไม่ได้ นายอย่าห่วงเลย คุณบุษกรไม่ใช่คนอื่น เดี๋ยวฉันจะให้สองคนนี้ตามไปส่งถึงที่สวน นายไปปรับปรุงตัวเสียใหม่ เลิกยุ่งเกี่ยวกับการพนันให้ได้ มันจะดีกับตัวนายเอง อ้อ แล้วก็อย่าไปเที่ยวอ้างกับใครว่าเป็นพ่อตาของคุณนพธีอีกล่ะ คนที่นั่นเขาไม่ใจดีอย่างฉันหรอก สิงขอนบอกเป็นในไว้แค่นั้น บุรินทร์อึ้งไปกับคำพูดแกมตักเตือนนั้น ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไหลบ่าเข้ามาในความคิด จนต้องก่นด่าตัวเองที่ทำอะไรโดยไม่ยั้งคิด เขากลายเป็นคนที่ทำร้ายลูกสาวที่แสนดีของตัวเอง อุตส่าห์พาหนีออกมาจากนายนพธีได้แล้ว แต่สุดท้ายเพราะความหน้ามืดตามัว หลงในเกมพนันทำให้เอ่ยปากพูดชื่ออดีตลูกเขย หวังใช้เครดิตของนพธีแลกชิปจำนวนมาก เวลานี้กรรมได้ตามสนองเขาแล้ว ไม่รู้ว่านายนพธีจะลงโทษน้องบัวอย่างไรที่หนีไปในคืนนั้น ลูกสาวของเขาบอบบางและอ่อนโยนเกินไปสำหรับผู้ชายจิตใจกระด้างแบบนั้น คิดแล้วยิ่งน่าเป็นห่วง น้องบัวจะปลอดภัยจากเขาหรือเปล่า บุรินทร์ถามเสียงเบา สายตาจับจ้องคู่สนทนาแน่นิ่ง คำบอกเล่าที่ได้ยินมาทำให้ไม่เชื่อใจนพธี อิทธิพลและอำนาจของสกุลภูดิตอนันต์ทำให้คนในเกาะล้านล้วนหวั่นเกรงและไม่กล้ามีเรื่องกับเขา คุณนพธีไม่มีวันทำร้ายคุณบุษกร เชื่อฉันสิ สิงขรพูดให้ชายชราคลายกังวล แต่ภายในใจของเขาเริ่มไม่แน่ใจในอารมณ์ของผู้เป็นเจ้านายขึ้นมาเสียแล้ว คุณนพธีเก็บอาการมาตลอดตั้งแต่เขารายงานเรื่องคุณบุษกรให้ทราบ แต่เท่าที่เห็นในวันนี้ คุณนพธีเก็บอาการไม่อยู่เลย อาละวาดใส่คุณบุษกรจนเขายังกลัวแทน เรือเร็ววิ่งฝ่าคลื่นลมจากท่าเรือแหลมบาลีฮายมาถึงเกาะล้านโดยใช้เวลาไม่ถึง20 นาที ทันทีที่เรือเข้าเทียบท่าหน้าหาดนวลซึ่งเป็นหาดส่วนบุคคล คนงานชายของคฤหาสน์นวลเมฆาต่างกุลีกุจอวิ่งมารอรับ บุษกรเดินตามชายหนุ่มไปอย่างไม่รีบร้อน กวาดสายตามองโดยรอบท่าเรือด้วยสายตาละห้อย เธอจากเกาะนี้ไป3 ปีเห็นจะได้ แต่ทุกอย่างยังดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอะไรไปอีกล่ะ ไม่ดีใจเหรอที่ได้กลับมาบ้าน เขาพูดแขวะเมื่อได้ยินเสียงถอนหายใจ ชายตามองสำรวจหญิงสาวในชุดเรียบๆราคาถูก เวลา3 ปีไม่ได้ทำให้ความงดงามของหล่อนลดน้อยถอยลงเลย ผมยาวถูกรวบเป็นมวยเหนือต้นคอ ไรผมบางส่วนหลุดลุ่ยระข้างแก้ม ทำให้นึกอยากปลดมวยนั้นออก ปล่อยให้ผมยาวสยายเต็มแผ่นหลังอย่างที่เขาเคยชอบ ขึ้นไปบนบ้านกันเถอะ เราจะได้พูดเรื่องข้อตกลงกันอย่างจริงจังเสียที บุษกรหันไปมองเจ้าของเสียงพูดแดกดันอย่างไม่พอใจ อยากจะพูดสวนกลับไปเหลือเกิน ถ้าเป็นเวลาอื่นเธอคงจะดีใจที่ได้กลับบ้าน แต่เหตุการณ์ในขณะนี้ไม่ชวนให้รู้สึกอยากดีใจสักนิด เธอไม่ได้กลับบ้านของตัวเอง แต่กลับมาสู่ลานประหารมากกว่า หญิงสาวสูดลมหายใจเพื่อระงับอารมณ์ ทบทวนคำพูดที่ได้ยินจากปากของชายหนุ่ม เขามีข้อตกลงอะไร จะให้เธอใช้หนี้ด้วยวิธีพิสดารอย่างนั้นหรือ คุณจะให้ฉันทำอะไรเพื่อชดใช้เงินที่คุณจ่ายไป เชิญบอกมาตอนนี้เลย เธอเชิดหน้าขึ้นถาม ไม่ยี่หระกับสายตาข่มขู่ของเขา อย่าทำเป็นปากเก่งนักเลย เธอทำให้ฉันเสียหน้า อย่างที่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนกล้าทำมาก่อน เจ้าสาวหนีไปกับชู้รัก ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วเกาะ ราวกับไฟไหม้ฟาง เธอจะต้องรับโทษทัณฑ์ที่เคยก่อเรื่องไว้ ดวงตาคู่สวยลุกวาวโรจน์ด้วยความโกรธปนน้อยใจ นพธีพูดจาดูถูกเหยียดหยาม เหมือนไม่ใช่คนที่เคยรักกัน เขาเปลี่ยนไปมาก เหมือนเป็นคนละคนกับผู้ชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจ ฉันไม่เคยมีชู้ เลิกพูดกล่าวหากันเสียที เวลานี้คุณเป็นเจ้าหนี้ ส่วนฉันเป็นลูกหนี้ กรุณาอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาพูด ฉันอยากให้เป็นแค่ข้อตกลงทางธุรกิจเท่านั้น นพธีหรี่ตามองดวงหน้างามที่เชิดขึ้นสูงอย่างเย่อหยิ่ง ด้วยความหมั่นไส้ปนขุ่นเคือง ในเมื่อไม่อยากเป็นนายหญิงของนวลเมฆา งั้นมาเป็นสาวใช้ของฉันก็แล้วกัน น่าจะเหมาะกับเธอดี คุณจะให้ฉันเป็นสาวใช้อย่างนั้นหรือ บุษกรทวนคำพูด เพราะคาดไม่ถึง แลกกับเงินที่คุณช่วยพ่อของฉันใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขอให้คุณร่างสัญญาเป็นหลักฐานให้ด้วย ฉันจะต้องทำงานให้คุณนานเท่าไหร่ เพราะฉันจะไม่ยอมเป็นสาวใช้ไปตลอดชีวิตหรอก ฉันต้องการอิสรภาพในวันที่ใช้หนี้หมด รอยยิ้มของนพธีเยือกเย็น ทำให้คนที่ถูกมองอยู่หนาวเยือกไปทั้งร่าง ในตาสีดำเป็นประกาย จ้องมองเธออย่างดูแคลน ร่างสูงสง่าสงบนิ่ง แผ่กระจายอำนาจออกมาอย่างน่ากลัว ต้องการอิสรภาพอย่างนั้นหรือ ไม่หรอก เธอไม่ต้องการ ลืมเรื่องเงินและพ่อของเธอไปได้เลย เพราะฉันไม่สนใจ บุษกรยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัดขึ้นมากระทันหัน นพธีจริงจังกับการแก้แค้นมาก เขายอมเสียเงินช่วยพ่อของเธอ เพื่อให้ได้ตัวเธอกลับคืนมาเท่านั้นเองหรือ คุณคงแค้นฉันมากสินะ เธอพึมพำ ก้มหน้ามองเท้าตัวเอง คุณประณามหาว่าฉันหนีไปกับชู้ แล้วคุณเคยคิดบ้างไหม ทำไมฉันถึงได้หนีคุณไป ทั้งที่คืนนั้นน่าจะเป็นคืนที่ฉันควรมีความสุขที่สุด เสียงที่ถามสั่นเครือ เธอไม่ต้องตีหน้าเศร้า เล่นละครตบตาฉันอีกหรอก มันไม่ได้ผล ถ้าเธอไม่อยากแต่งงานกับฉัน ทำไมถึงไม่บอกกันตรงๆ เธอกลัวใช่ไหมล่ะ กลัว ไม่กล้าบอกความจริง ว่าเธอไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่แสดงละครหลอกฉันไว้ ถึงได้รีบหนีไปก่อนเข้าหอน่ะ คุณกล้าดียังไงมากล่าวหาฉัน ฉันไม่เคยมีอะไรกับใคร บุษกรตวัดเสียง ใบหน้าแดงก่ำ โกรธที่เขาพูดดูถูกไม่เลิก นั่นเป็นเรื่องที่ฉันจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง ของแบบนี้มันพิสูจน์กันง่าย เขามองเธอด้วยสายตาคาดโทษ คุณมันน่ารังเกียจ สารเลว จอมหลอกลวง บุษกรตะโกนว่าเขา เจ็บปวดไปทั้งหัวใจ หยุดตะโกนใส่ฉันได้แล้ว มันจะทำให้เธอดูไร้ค่ามากขึ้นในสายตาของฉัน เก็บเสียงไว้ร้องเวลาที่เธออยู่ใต้ตัวฉันดีกว่า เพราะฉันอาจจะติดใจจนยอมลดโทษให้เธอก็ได้ แต่ฉันว่าพอเธอได้นอนกับฉันครั้งสองครั้ง ขี้คร้านจะติดใจไม่อยากได้อิสรภาพอย่างที่ตะโกนเปล่าๆฉันต้องการอิสรภาพ ฉันไม่ได้ต้องการคุณ รู้ไว้เสียด้วย เธอพูดเป็นเสียงสะอื้น เพราะกลั้นไม่ไหว ถ้าต้องการอิสรภาพจากฉันจริงๆ ทำไมถึงไม่กลับมาขอหย่าล่ะ หลบซ่อนตัวอยู่ทำไม ที่ฉันไม่กลับมา เพราะฉันคิดว่าคุณต้องทำให้มันเป็นโมฆะไปแล้วนะสิ ฉันไม่อยากจะบอกให้เธอดีใจหรอกนะ สถานภาพของเธอยังเป็นเมียของฉันอยู่ บุษกรตาเบิกกว้าง สีหน้าเผือดซีดลง แทบไม่เชื่อหูตัวเอง ฉันคิดว่าคุณคงรีบถอนทะเบียนตั้งแต่รู้ว่าฉันหนีออกมาแล้ว แววตาของนพทีแข็งกระด้างขึ้น รอให้ถึงห้องหอก่อนเถอะ ฉันอยากจะใช้สิทธิ์ของสามีกับเธอเต็มแก่แล้ว เสียงที่พูดดุดันพอๆกับหน้าตา บุษกรผงะถอยหลัง แต่เขาเอื้อมมือมาหาและดึงเธอกลับเข้าไปในวงแขน อย่านะ ไม่หย่า จะไม่มีการหย่าระหว่างเรา แต่ฉันจะไม่ให้เธอได้สุขสบายในฐานะเมียตามกฎหมายหรอกนะ เธอจะเป็นแค่เมียทาสคอยบำเรอสวาทฉันเท่านั้น ขณะพูดดวงตาสีดำจ้องมองที่รอยผ่าของตัวเสื้อที่แบะออกจนเห็นร่องอกอวบขาวผ่อง วิธีลงโทษของฉันค่อนข้างจะให้ความสุขสมแก่เราทั้งคู่เสียมากกว่า และจะทำให้เธอติดใจจนลืมผู้ชายก่อนหน้าฉันทุกคน ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้คุณมาแตะต้องตัวฉัน เธอจะร้องขอความเมตตาจากฉัน ครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะที่เราอยู่ด้วยกันบนเตียง และในทุกเวลาที่ฉันต้องการเธอ ไม่มีวัน สีหน้าของบุษกรสยดสยอง ขณะที่พูดตอบโต้ มือเรียวสวยอย่างมือผู้ชายจับหมับที่ปลายคางเรียว บังคับให้สบตาคมดุของตัวเอง ขอให้เชื่อเถอะ มันจะเกิดขึ้นโดยที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ นพธีกดริมฝีปากที่ริมฝีปากเม้มแน่น จูบประทับเว้าวอนอ่อนหวานต่างจากคำพูดขู่ คะยั้นคะยอให้บุษกรเปิดปากรับสัมผัสรุ่มร้อนจากริมฝีปากของเขา ลืมไปแล้วว่าทั้งคู่ยังยืนอยู่ที่ท่าเรือ หลังของบุษกรเอนไปด้านหลัง เมื่อฝ่ามือร้อนๆลูบไล้ผ่านเนื้อผ้าเข้าไปสัมผัสเนินอกอวบ อย่างจงใจปลุกเร้าอารมณ์ ร่างทั้งร่างสั่นเทา ยกแขนขึ้นหมายจะผลักเขาออกห่าง แต่ทำไปทำมากลับไต่ขึ้นไปโอบรอบคอหนา ครวญครางเสียงแผ่ว ดวงตาปิดสนิท ไม่กล้าสบสายตาคมที่ก้มลงมาจุมพิตดูดดื่ม นพธียิ้มที่มุมปาก เมื่อเงยหน้าขึ้นมองริมฝีปากที่เปลี่ยนเป็นสีแดงช้ำของหญิงสาว จำเอาไว้ เธอเป็นของฉัน อย่าปฏิเสธอีก ถ้ายังดื้อดึง เราจะได้เห็นดีกัน เขาเตือนเสียงดุดัน บุษกรทั้งโกรธและอับอาย จนอยากจะร้องไห้ออกมา นพธีน่ากลัวเหลือเกิน อำนาจและบารมีได้สั่งสมให้เขากลายเป็นคนกระด้าง จนไม่เหลือแม้ความปราณี เธอเม้มปากแน่น ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างคับแค้นใจ ยิ่งขัดขืนเขายิ่งแกล้งให้เจ็บช้ำ เธอจะอดทนเพื่ออิสรภาพของตัวเองในวันข้างหน้า เขาบอกให้ลืมเรื่องพ่อและเงินก้อนนั้นไปเลย ดีเหมือนกัน เธอจะได้ไม่มีห่วง แต่เธอจะไม่ยอมอยู่เป็นทาสให้เขาลงทัณฑ์ฝ่ายเดียวหรอก นพธีจะต้องได้รับบทเรียนของการหลอกลวงด้วยเหมือนกัน เธอคิดอย่างขุ่นเคืองและเจ็บช้ำ บุษกรซ่อนรัก ตอนที่ 4 จบลงแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปในครั้งหน้า ก่อนจากกันในวันนี้ ขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า นิยายของสำนักพิมพ์เลอรตีบุ๊คมีขายในรูปแบบอีบุ๊กที่ www.mebmarket.com นะคะ ท่านใดอยากสนับสนุนซื้อหาไปอ่าน ไลค์ขอฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ